ขาลงของ time frame day ตอนเนี้ยมันสามารถวัดระยะได้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ หกหมื่น มันมันคือมันบอกว่าไอ้ หกหมื่น เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญ ระยะสั้นเนี่ยมันควรจะลงไปหมายถึงว่าถ้าใช้ time frame ระยะสั้นเนี่ย หกหมื่น เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ควรเห็น แปดหนึ่งสอง เนี่ยมันเป็นเรื่องของ time frame ระยะกลางแล้วมันกำลังจะเริ่ม rebound ในโซนสำคัญ มันไม่เคยเป็นขาลงมาก่อนในระยะเวลา สี่ห้า ปี แล้วมันเริ่มเป็นนะครับ
ค่ะ
มันเริ่มตัด zero line แสดงว่าคือการ rebound แหละ ประเด็นก็คือว่ามันจะ rebound ถึงไหนเนี่ยมันยืนยันวันนี้มันก็ยืนยันนะครับว่าเนี่ยเข้าสู่เนี่ยการลงนะดูเทคนิคเนี่ยมันเริ่มสู่การลงตรงนี้ละอ่ะแสดงว่าลงมาครึ่งทางแล้วล่ะนะครับกำลังลงมาตรงเนี้ยแล้วกำลังเริ่มจะ rebound แบบมีนัยยะสำคัญอืมถ้าจะถามอาจารย์ว่าเท่าไหร่ก็บอกได้อะนะคือไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
Follow the money.
อาจารย์คะในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ เชิญอาจารย์มาจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยต้องมาให้มุมมองกับเราในช่วงวันศุกร์นะคะ แต่ว่าเราขยับตารางมา
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดูจะพอดี เพราะว่ามี movement ที่น่าสนใจหลายสินทรัพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริปโตแล้วก็ทองคำนะคะ
ครับ
คริปโตอ่วมมากนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เขาดูเหมือนกับจะมีอาการยืนได้ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าไปเจาะลึก
ครับ
pattern ของ เทคนิคอลกราฟตอนนี้เนี่ยตกลงเขาเป็นขาลงเต็มรูปแบบแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์คะ ลงมาเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก high
อืมคำว่าขาลงเนี่ยมัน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 ต้องสโคปให้ดีนะฮะคำว่าขาลงเนี่ยเราเราให้ความหมายกับมันตรงไหนนะครับของ time frame อะไรระยะไหนนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเราพูดกันขาลงเนี่ยนะมันแปลว่าจะลงไป หกหมื่น ลงไป ห้าหมื่น ลงไป สามหมื่น ตรงไหนเรียกว่าขาลงนะแล้วตอนขาลงเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันเป็นภาษาทางเทคนิคนะเพราะว่า บิตคอยน์ เนี่ยมันไม่มีพื้นฐานนะครับแต่หุ้นเนี่ยมันเป็นขาลงตอนไหนตอนที่กำไรมันโตขึ้นมาแล้วกำไรมันเริ่มที่จะไม่โต แล้วกำไรมันก็เริ่มลดลงอันเนี้ย ถ้าภาษาพื้นฐานมันแปลว่า มันกำลังจะเป็นขาลงของ เศรษฐกิจนะหมายถึงว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยยกตัวอย่าง NVIDIA เนี่ย มันจะเริ่มเป็นขาลงก่อนนะ บิตคอยน์ตัวนี้เริ่มอยู่ในแนวโน้มขาลง นะครับ ของ time frame ระยะยาวคือ time frame มันเนี่ย เขาเรียกอยู่ในช่วง reversal นะครับ ยังไม่ได้ลงแบบเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แชร์ให้ฟังนะครับคือทุกคนที่มาฟังนะฮะ กับ อาจารย์ในรายการ Trader เค พี เนี่ยนะครับก็ต้องได้ความรู้ไปแต่ ความรู้นะครับไม่ใช่อารมณ์แน่นอนนะฮะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าให้ขาย Bitcoin ไปให้หมดแล้ว ถ้าคุณ นะครับมีความเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยนะครับยังเป็นสินทรัพย์เสี่ยง นะครับ Bitcoin ยังไม่ได้เป็นนะ Gold Digital เพราะว่า Ecosystem ของ Bitcoin ที่เป็นมันยังมาไม่ถึงนะฮะคุณต้องเห็น Stable Coin ก่อน นะครับคุณจะเห็น Stable Coin ก่อนแล้ว Bitcoin ที่มาวันนี้ Bitcoin ถือเป็นคลาสเดียวกับสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับให้ดูนะฮะว่า Bitcoin เวลามันลงนะครับ มันลงตามสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงง่ายๆก็คือหุ้นเนี่ยเวลาหุ้นมันลง Bitcoin จะลงด้วยแต่ทองรอบนี้ไม่ได้ลงนะครับบางคนเราจะบอกว่าทองลงมาก่อนแล้วไม่ใช่ คุณเข้าใจผิดคุณต้องดูในช่วงเวลาที่คนตกใจ ขายทุกอย่างนะครับ แต่ไม่ได้ขายทองนะเพราะทองเขาขายทองออกมาก่อนเพราะทองเกิดภาวะโฟโมขึ้นไป จริงๆก็คือทองมันก็ควรขึ้นมาประมาณ สี่พัน แหละไม่ใช่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ สี่พันสี่ร้อย เราเห็นว่ามันสัปดาห์เดียวมันขึ้นไปสี่ร้อยไงมันเป็นภาวะโฟโมนะฮะ อันนี้นะครับ การใช้เนี่ยถามว่าตอนนี้คนที่ถือบิตคอยน์อยู่อ่ะมันแปลว่ากลยุทธ์คุณจะต้องทำอะไร มันไม่มีทางตอบคำถามได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณซื้อบิตคอยน์ด้วยเรื่องอะไร คุณคิดว่ามันดีนะเหมือนอาจารย์ที่เคยบอกว่าตอนอยู่แสนสองนะ เฮ้ยคุณคิดว่าบิตคอยน์มันดีเพราะราคามันขึ้นมาจากหมื่นสี่หรือเปล่า คุณเลยมาพูดว่าบิตคอยน์ดีนู่นดีนั่นแต่วันนี้ คุณยังคิดแบบนั้นอยู่ไหมคุณยังคิดอยู่นะฮะ เราก็บอกเลยว่ามันไม่ผิด นะครับ แต่ที่ห่วงคือเยาวชนไง เยาวชนน่ะ สะสมสะสมสะสมนะฮะ นะครับอย่าลืมนะครับว่า ตลาดเนี่ยยังไม่ได้ผ่าน วิกฤตที่เราเรียกว่า crisis ปีสองเจ็ดสองแปดนะ ตอนนั้นน่ะมันจะมันจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะฮะถ้าคุณถือบิตคอยน์อยู่แล้วบิตคอยน์มันอยู่ หกหมื่น นะคุณกลัวไหม ในขณะมันลงแล้วบิตคอยน์มันก็อาจจะเด้งมา แปดหมื่น ลงไป นะครับตอนนี้บิตคอยน์มันบอกได้อย่างเดียวว่า ลงต่ำสุดไม่น่าจะต่ำ น่าจะอยู่แถวหกหมื่นนะอันนี้ทฤษฎีทางเทคนิค นะครับ ถ้าเราจะมาพูดถึงนะฮะ ทองแท่งเดี๋ยวตอบให้นะฮะ ทองแท่งคุณไปซื้อได้เลยวันนี้คุณก็ซื้อได้อาจารย์ก็บอกเลยว่าทองทองเนี่ยรอบนี้จบที่ ห้าพัน ห้าพัน ไม่ใช่ตัวเลขไม่ถึงว่ามันขึ้นจากนี้อีกเยอะ
ค่ะ
แต่ บิตคอยน์ จะไม่ขึ้น นะครับ เพราะ บิตคอยน์ ยังไม่ได้เป็น นะครับ hedging ความกลัวของมนุษย์ทั้งโลก ตอนนี้ทองคำเป็นสินทรัพย์เดียวที่ hedging ความกลัวของมนุษย์ทั้งโลกไม่ว่ากลัวเรื่องอะไร นะครับมันอยู่ที่ทองคำเพราะความเชื่อของทองคำเนี่ย มันมีมา ห้าพัน ปีแล้ว มันทำให้คนที่เชื่อเรื่องทองคำว่าเป็น hedging ของความกลัวทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าสงครามเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะตลาดหุ้นจะพังเลยนะครับ มันคือทองคำ นะส่วน บิตคอยน์ อ่ะ เอาละเดี๋ยวปีหลังปีสองแปดนะ บิตคอยน์ มันจะมาเป็น ตัว hedging ความกลัวเนี่ย ควบคู่กับทองคำ นะครับ เพราะการการที่มี เอ ไอ ขึ้นมามีการผลิตเป็น automation ขึ้นมาเนี่ยมันจะผลิต เอ็ม ทู ให้กับโลกเนี่ยเยอะมาก เงินจะเหลือเยอะมากถามว่าคนเอาเงินมาซื้อทองคำแท่งเนี่ยก็เก็บไว้เฉยๆ แสดงว่ามันเป็นที่เก็บเงินนะครับ นะครับตราบใดถ้าบิตคอยน์เนี่ยบิตคอยน์มันไม่เป็นเงินนะครับมันไม่เป็นเงินตราเหมือนเหมือนเงิน fiat นะฮะบิตคอยน์มันเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่ง นะครับเพียงแต่มีคนอุปโลกมานะว่ามันเป็นเงินตรามันต้องมีลักษณะเป็นอะไร store of value เป็นที่ ตัวตีมูลค่าประเมินราคาของสินทรัพย์แล้วมันก็จะต้องเป็นตัวที่อะไรก็ไม่รู้อะนะครับมันไม่ใช่อ่ะเงินตราเนี่ยมันไม่ที่สะสมมูลค่า เงินตั้งแต่มาสมัยอดีตเนี่ยเขาไม่ได้สร้างเงินเนี่ยไอ้เงินที่เรียกว่าเงิน fiat หรือว่าเงินที่ back up โดยทองคำเขาไม่ได้เอาไว้สะสมให้ เขาไม่ได้เอาไว้เขาเอาไว้เป็น ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า
อืม
นะครับเราจะรู้ยังไงว่าไอ้ตัว รถยนต์คันละเท่าไหร่ เขาพูดมันเป็นราคาราคามันไม่ถึงเนี่ยอันนี้มันคือเงินตรามันจะเป็น มันไม่ได้พูดเป็นเหรียญบิตคอยน์ นะฮะ ยังไงมันก็ไม่พูดอีกหน่อยมันก็จะพูดเป็นเหรียญกี่ stable coin ฮะ
ค่ะ
กี่กี่กี่ เจ พี Morgan stable coin มันจะพูดแบบนี้ นะครับและ stable coin เนี่ยมันก็ไม่เป็นไม่ใช่เป็นที่สะสมมูลค่าเหมือนกัน เพราะมันคือเงินตราฮะคุณต้องแยกให้ดีแยกให้ออกนะฮะแต่พอเราเรียนบัญชีเนี่ยเงินมันอยู่ในฝั่งทรัพย์สินไง
อืม ค่ะ
อ่าคุณก็คิดว่าเงินสดเนี่ยมันคือทรัพย์สินไง นะครับ คือมันแยกหน้าที่กันนะฮะหน้าที่เงินตรามันทำหน้าที่หนึ่ง ไอ้ที่ store of value ทรัพย์สินก็ที่หนึ่งอ่ะที่ดินเป็นที่ store of value ไหมเป็นในประเทศที่คนเติบโตที่ดินไม่พอ นะครับสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยราคาที่ดินมันไม่ลงเพราะว่าที่ดินมันจำกัด นะครับ เนี่ยมันมันต้องดูให้ดีนะครับว่าว่ามันเป็นอะไร นะฮะ อย่างคุณจะคิดว่าจะซื้อที่ดินเนี่ย มาเป็น store of value ของประเทศไทยตัวเนี้ยถามว่ามันเป็นไหม มันมันมีโอกาสน้อยมากนะที่คุณจะไปซื้อที่ดินในญี่ปุ่น หรือว่าที่ไทยแล้วบอกว่ามันเป็น store of value มันเริ่มจะไม่ใช่นะแต่มันไม่ใช่ทุกแปลงฮะเราคำว่าที่ดินไม่ถึงว่าที่ดินส่วนใหญ่เมื่อก่อนที่คุณซื้อก่อน ชาติชายมาปีสามหนึ่งเนี่ยแปลงไหนราคาก็ขึ้นหมด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฮะมันคือ ต้องเลือกแปลง นะครับอ่ะเรากลับมาที่ Bitcoin นะฮะเดี๋ยวแชร์ให้ดูนะครับก็ BTC เนี่ย
อาจารย์แชร์กราฟได้นะคะ โอเค
แชร์ละอันนี้แชร์ให้ดูว่า
ขึ้นแล้วค่ะ
อันเนี้ยมันเรียกว่า Bitcoin มันเริ่มนะฮะในระยะยาวมันเริ่มเป็นมันเริ่มมันเริ่ม เขาเรียก reversal ที่จะเป็นขาลง นะครับ คำว่าขาลงของมันเนี่ยมันต้องลงจน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันตัด zero line ลงมา ของ time frame ระยะยาวนะฮะตอนเนี้ยถ้าเราบอกขาลงเนี่ยมันเป็นขาลงใน time frame day เห็นไหมครับ คือคำว่า นะฮะอ่ะเรามาดูก่อนนะครับสมมติเราดูเราจะพูดถึงว่า Bitcoin เป็นขาลงเนี่ยคือสื่อสารกันให้ตรงนะฮะว่า Bitcoin ตั้งแต่ขึ้นมาจากหมื่นสี่นะก็เป็นขาขึ้นขึ้นลงลงนะฮะเนี่ย ถ้าอยู่ใต้ zero เนี่ยก็เป็นลงนะฮะถ้าอยู่เหนือก็เป็นขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ time frame day มันจะเป็น time frame ที่แบบว่าที่มาแล้วเนี่ยสี่ปีจากสี่ปีแล้วมันก็คือขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะเพราะเราไปดู time frame สั้นตอนนี้มันเป็นขาลง ตอนเป็นขาลงเพราะว่ามันอยู่ใต้ zero line เนี่ยเขาเรียกขาลงเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าขาลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นขาลงของ time frame day ตอนเนี้ย มันสามารถวัดระยะได้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ หกหมื่น มันมันคือมันบอกว่าไอ้ หกหมื่น เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
นะครับระยะสั้นเนี่ยมันควรจะลงไปไม่ถึงว่าถ้าใช้ time frame ระยะสั้นเนี่ย หกหมื่น เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ควรเห็น นะครับ มันไม่ได้แปลว่ามันจะลงไปเลยนะ มันมันมันก็ไม่บอกได้ว่าแล้วเมื่อไหร่ที่จะลงไป นะครับ คือเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินโลกที่จะเปลี่ยนจากการใช้ธนบัตรใช้บัญชีธนาคารที่เราใช้เป็นผ่านแอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เป็น centralized เนี่ยเป็น decentralized ในที่สุดนะฮะซึ่ง decentralized เนี่ยมันจะเริ่มเริ่มปีสองเจ็ด สองหกเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มละนะฮะ decentralized ไม่ถึงว่าการ ใช้จ่ายนะครับการ payment ผ่านระบบบล็อกเชนเนี่ยเดี๋ยวมันมันจะเกิดละมันจะเริ่มเกิดนะฮะ ไปไปปีสองหกต้นปีสองเจ็ดนะครับ อ่ะคราวนี้มาดู ห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ได้แปลว่าวันนี้มันจะ มันจะ มันจะอะไรนะ คือมันจะลงไปเลยมันไม่ใช่มันแปลว่าจุดสำคัญตรงเนี้ยนะฮะที่บอกไว้สัปดาห์ก่อนว่า คุณดูแถวๆนะโซนเนี่ยที่มันจะเด้งนะครับ มันจะอยู่โซนประมาณ แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นสองพัน เนี่ยมันเป็นเรื่องของ time frame ระยะกลางนะ ระยะกลางถามว่าก็คือเราเราจะผ่าน time frame week นะฮะว่าระยะกลางเป็นขาลงหรือยัง นะครับอ่ะคือขาลงของ ของอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนเราจะได้เข้าใจคำว่าขาลงก่อนนะฮะ ก็คือนะฮะ คือเอาความรู้ไปก่อนนะครับเนี่ยการขึ้นมาทั้งหมดเราจะสังเกตนะครับว่าไอ้ time frame week เนี่ยมันไม่เคยหลุดหัวที่ผ่านมา พอมันไม่ overlap แต่ที่พอมัน overlap ใช่ไหมฮะ overlap เนี่ยก็แสดงว่ามันเริ่มเป็นขาลงเพราะมัน overlap หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันยืนยันระยะกลางนะเมื่อกี้เราบอก time frame week มันเป็นขาลงไปแล้วนะ ไอ้ส่วนระยะกลาง time frame week ก็เป็นขาลงแล้ว นะฮะ แต่ไม่ใช่เริ่มลงนะฮะเราเห็นว่าการที่มันหลุดหัวตรงเนี้ยมันก็โชว์มาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่ตอนมันหลุดเนี่ยเพราะนั้นเราก็ควรจะต้องขายไปก่อนนะฮะ นะครับ การหลุด หนึ่งศูนย์ห้าเก้าสองศูนย์ เนี่ยเราอยู่ที่ว่าเราดูใน pattern ใน ใน แพลตฟอร์มไหนนะเราดูจากแพลตฟอร์มเนี้ยแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์ม future นะฮะ future ในตลาดหุ้นตลาดหุ้นชิคาโกนะฮะ นะครับอ่าเห็นว่าหลุดหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณว่า มันกำลังจะเป็นขาลงนะฮะ นะครับอ่ามันหลุดหลุดเมื่อไหร่ก็มันก็คือหลุดมาเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมันหลุดมาตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับเนี่ยก็หลุดมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ นะครับสัญญาณ reversal มันก็คือเกิดขึ้นตรงเนี้ยตอนที่มันหลุดหนึ่งหนึ่งหกที่อาจารย์บอกว่าให้ขายอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัญญาณ divergence ที่มันเกิดขึ้นนะครับในในเครื่องมือเนี่ย divergence ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ทั้ง อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันขัดแย้งกับอันนี้ที่มันเป็นขึ้นอยู่เขาเรียกมัน divergence อยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่า มันเริ่มลงมาแล้วนะครับประมาณเดือนนึงละมันไม่ใช่เพิ่งลง แล้วมันกำลังจะเริ่ม rebound ในโซนสำคัญนะฮะโซนสำคัญก็ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นตัวเลขไหมครับเนี่ย นะครับเนี่ยแปดหมื่นสองพันเนี่ยแถวๆเนี่ยนะครับหรือเราจะใช้ตรงนี้เลยเนี่ยแปดหมื่นสองพันเนี่ยของ time frame month นี่ก็ได้ มันจะเป็นตัวสุดท้ายที่มันบอกว่าแถวนี้มันจะเด้งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครฟังอาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะบอกว่า แปดหมื่นสองพัน เนี่ยมันจะเด้งนะ มันลงไปเมื่อวันศุกร์นะวันนี้มันเริ่มเด้งแล้วประเด็นก็คือว่าแล้วมันจะเด้งถึงไหนเห็นแนวรับไหมฮะแนวรับที่สำคัญเนี่ย แปดหมื่นสามพัน อ่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้ให้ลองตรงไหนก็ได้แต่การลองแล้วเนี่ยเนื่องจากว่านะครับ time frame ระยะกลางเป็นขาลงแล้วเนี่ยมันไม่เคยเป็นขาลงมาก่อนในระยะเวลา สี่ห้า ปี แล้วมันเริ่มเป็นนะครับ
ค่ะ
มันเริ่มตัด zero line แสดงว่าคือการ rebound แหละ คือการ rebound อันนี้มันเริ่ม rebound แล้วครับมันเริ่ม rebound ประเด็นก็คือว่ามันจะ rebound ถึงไหน ตอนนี้จะ rebound ถึงไหน นะมันไม่เกี่ยวว่าใครจะมา short มันตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วว่า เจ พี Morgan มา short อะไรเงี้ยนะครับ คุณจะไปหาสาเหตุเลยยังไงมันก็ลงไปหกหมื่นนะใครจะ short ก็จะก็เรื่องของเขา เราอะบัญชีเราพอร์ตเราอะนะฮะเราจะทำยังไง นะครับแปลว่ามันเป็นขาลงเนี่ยเราเล่นขา long ไม่ได้ เราถืออยู่เราถืออยู่ไหม เราถืออยู่เนี่ยแล้วเรามั่นใจมาตั้งแต่หมื่นสี่หรือเปล่า ถามตัวเองก่อน ถ้าคุณมั่นใจมาจากหมื่นสี่เนี่ย อ่ะหรือว่าคุณมั่นใจว่ามันเป็นขาขึ้นตอนที่เนี่ยมันผ่านห้าหมื่นเก้าเนี่ยคุณถือต่ำกว่าห้าหมื่นเก้าเนี่ย คุณจงมั่นใจ เรื่องพื้นฐานเลยว่ามันจะไม่หลุดตรงนี้ อันนี้พูดภาษาเทคนิคนะไม่ได้ไม่ได้ไม่พูดถึงพื้นฐานเลยนะ เทคนิคเนี่ยมันห้ามหลุดตัวเนี้ย ห้าหมื่นเก้านะฮะเนี่ยห้าหมื่นเก้าตัวเนี้ยมันห้ามหลุดนะฮะ ห้าเก้าสองแปดห้ามันบอกมันไม่น่าจะหลุดเพราะนี่มันเป็นคลื่นสาม คือคือบิตคอยน์ตั้งแต่เกิดมาเลยสิบกว่าปีเนี่ยมันกำลังทำ generation อ่า อ่าเขาเรียก generation ที่สามอยู่ นะฮะ คือทำคลื่นสามใหญ่อยู่แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคลื่นคือคลื่นห้านะฮะ นะครับ คลื่นห้าเนี่ย ถ้านับเป็นเท่านะครับ ไอ้คลื่นหนึ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากไอ้ไอ้หนึ่งเหรียญน่ะนะฮะหนึ่งเหรียญที่ อ่าที่ไปซื้ออะไรสักอย่างนะฮะแล้วมีราคาบิตคอยน์ขึ้นมาเนี่ย จนถึง หกหมื่นเจ็ดพัน นะนั่น cycle ที่หนึ่งนะฮะ อันนี้เขาเรียก cycle ที่หนึ่ง cycle ของการเรียนรู้นะฮะ cycle ที่สองก็คือลงมา หมื่นสี่พัน อันนี้เป็น cycle ที่สาม นะครับเป็น cycle ของเริ่มเป็น store of value ถูกไหมฮะเพราะ เอ็ม สอง ของโลกมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ กฎหมายเริ่มรับรอง เริ่มเริ่มเข้ามารับรองไม่ได้รับรองบิตคอยน์นะครับกฎหมายไม่ได้รับรองบิตคอยน์นะครับ กฎหมายเริ่มเข้ามา อ่า <coughs> กลตอเมริกานะฮะ หลายหลายแห่งอ่ะเริ่มเข้ามาไม่ไม่นับพวกเวเนนะไม่ใช่ประเทศล้มละลายใช้บิตคอยน์แล้วใช้ไปที่เชื่อไม่ใช่ฮะ มันอยู่ที่ประเทศใหญ่เขารับรองประเทศใหญ่รับรองปั๊บเนี่ยมี จี เอส แอดมาเขาเริ่มรับรองไม่ได้รับรองบิตคอยน์นะ รับรองระบบคริปโต ถูกไหมครับ รับรองเรื่องของอ่าระบบบล็อกเชน นะครับเขาเชื่อมั่นบล็อกเชนมากกว่า นะครับ กับไอ้ตัว Cyber Security ที่ป้องกันระบบบัญชีธนาคารเนี่ยว่า ไอ้ตัว ไอ้บล็อกเชนเนี่ยนะฮะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงบล็อกเชนของ Bitcoin นะครับถึงถึงระบบบล็อกเชนเนี่ย มันสามารถที่ป้องกันการแฮ็กเนี่ยได้ดีกว่านึกออกไหมฮะได้ดีกว่าระบบของธนาคาร ที่เป็น Cyber Security นะครับอ่าคนนั้นเขาก็เลยจะเปลี่ยนนะเปลี่ยน เปลี่ยนมาแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับทั้ง เอ ไอ ทั้งตัวของ ไอ้ตัวของควอนตัมอะไรเนี่ยนะครับมันลงทุนกันมากมายถ้ามันเจอขึ้นมาเนี่ยก็ อาจจะต้องมีการใส่รหัสกันใหม่ยกกำลังหกสิบสี่ไม่พอสองยกกำลังหกสิบสี่ยกกำลังสามร้อยแปดสิบหกอะไรก็ว่าไปนะฮะอ่ะอันนี้มันเริ่มเริ่มอยู่ที่ว่า เริ่มมีกฎหมายรับรอง รับรองอ่ารับรองมาก็ กลตก็เริ่มรับรองว่าให้ตั้งกองทุนมาซื้อได้เนาะ เพราะว่าทองคำอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่มีบิตคอยน์มาช่วยเนี่ย ทองคำมันคงขึ้นไปแบบมัน มันคง ทองคำมันไม่เกี่ยวกับไอ้การเงินระบบใหม่เลยนะไอ้บิตคอยน์เนี่ยมันเกี่ยวข้องนะฮะอ่ะคำถามกีตาร์ก็บอกว่า มัน rebound เนี่ยเพื่อที่จะลงต่อนะฮะถ้าตามระบบของเราเนี่ยมันก็ควรจะลงต่อไปโซน หกหมื่น นะครับ ตามทฤษฎีทางเทคนิคนะ ซึ่งเราอาจจะผิดเพราะว่าเรานับเป็นสามเรานับเป็นสามเพราะนั้นการลงรอบนี้จะเป็นสี่
ค่ะอาจารย์
ซึ่งซึ่งเวลาตรงนี้มันใช้เวลาเป็นปีนะฮะมันไม่ใช่บอกว่าวันสองวันแล้วลงแล้วจะขึ้นเลยมันยังเพราะบิตคอยน์เนี่ยมันจะมาทำงานเป็น safe haven เป็นตัว hedging ความเสี่ยงเนี่ย น่าจะเป็นปีสองหลังจากปีสองพันยี่สิบแปด นะครับไม่ถึงจากไทม์ไลน์ที่เขาทำกันมาเนี่ยตลอดเนี่ยนะฮะ ครับอ่ะก็ rebound มาแล้ว ห้าพัน เหรียญ ก็ก็ถามว่าเราจะทำไง เนี่ยมันยืนยันวันนี้มันก็ยืนยันนะครับว่าเนี่ยเข้าสู่เนี่ยการลงนะดูเทคนิคเนี่ยมันเริ่มสู่การลงตรงนี้ละ อ่ะแสดงว่าลงมาครึ่งทางแล้วล่ะนะครับกำลังลงมาตรงเนี้ยแล้วกำลังเริ่มจะ rebound แบบมีนัยยะสำคัญ นะครับ อืมถ้าจะถามอาจารย์ว่าเท่าไหร่ก็ บอกได้อะนะคือไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน บอกได้ว่าไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน
รอบ rebound ใช่ไหมคะอาจารย์ rebound
การ rebound เนี่ยไม่เกินไม่ใช่ว่าต้องไปถึงคือการ
ค่ะ
rebound เนี่ยมันแปลว่ามันมีขีดจำกัดเพราะมันเป็นการ rebound มันไม่ได้เป็นขาขึ้นอย่างขาขึ้นเนี่ยมันบอกได้ว่ามันควรจะไปถึงไหนนะฮะคือถ้าจะถามเรื่องราคาเพราะว่าระบบของเราอ่ะเราใช้กลยุทธ์เราไม่ใช่ราคาแต่ราคามันแปลว่าอ๋อมันขึ้นสูงกว่าตรงนี้อ่ะสรุปว่าจากวันนี้เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่ามันขึ้นสูงกว่าตรงนี้ไหม
ค่ะ
นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้ลงมา แปดหมื่นห้าพัน ก็ตกใจอีกการ rebound เนี่ย อย่างน้อยตามระบบของระบบระยะกลางเนี่ยก็ควรจะ rebound ประมาณ หนึ่งแสน นะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นระบบระยะสั้นเนี่ยมันบอกประมาณ เก้าหมื่นสองพัน เนี่ย เก้าหมื่นสองพัน ก็ แปดหมื่นเจ็ดพัน มันก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ ห้าพัน เหรียญใช่ไหมฮะ ประเด็นว่าเราจะทำยังไง ใช่ไหมครับ ประเด็นไม่ใช่ว่าเราเชื่อว่าจะลงไป หกหมื่น ไหม ประเด็นก็คือว่าเราเข้าใจ การลงทุนของเราในบิตคอยน์ไหมว่าเราเอามันเป็นอะไรเราเข้าใจไม่ผิดหรอกว่ามันเป็นตัว hedging ความเสี่ยงเหมือนกับทองคำ มันเป็น gold digital ไม่ผิดแต่เวลาของมันเนี่ยยังไม่ใช่
Follow the money.